เรามาอยู่กันกับเพลงปิดเพลงที่3พอถึงเพลงปิดแล้วเราก็โล่งใจ งานเสร็จแล้วไงบันทึก3เพลงถือว่างานเสร็จครับ เราต้องตั้งเป้าหมายให้เราไปถึง ถ้าเราตั้งเป้าหมายให้ไปถึงเดี๋ยวเราจะเหนื่อยนะเพื่อนๆ เราต้องเริ่มเป้าหมายที่เราไปถึงแล้วค่อยๆกระดึบกระดึบตามเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆขยับขยับเป้าหมายขึ้นไปทีละนิด สโลแกนห้องนี้นะครับก็คือร้องได้ขอให้ร้อง ร้องไม่ได้ก็ร้องเป็นเพื่อนผมไปเรื่อยๆ โอเค ท่านใดร้องได้เนี่ยร้องนำเพื่อนไปจะได้ให้รู้ว่าเพื่อนที่ยังร้องไม่คล่องแบบผมเนี่ยคนร้องไม่คล่องมารวมกันตรงนี้นะ ท่านใดร้องได้ร้องนำไปก่อน แล้วก็เพื่อนที่ยังร้องไม่คล่องจะได้รู้ว่าเราจะต้องวิ่งตามท่อนไหนตรงไหนอะไรยังไงนะ เพลงนี้เป็นเพลงปิดนะครับ เพลงนี้ หลายๆคนจะรู้จักในชื่อว่าเพลงผับปิด เมื่อก่อนเวลาที่เราไปเที่ยวกินดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโก เวลาเพลงนี้ขึ้นเนี่ยพวกเรารู้เลยว่าเดี๋ยวไฟจะเริ่มเปิดแล้ว เราจะต้องเริ่มหากุญแจรถแล้วก็ต้องรวบรวมเพื่อนที่ไปด้วยกันให้ครบครับ เพื่อนคนไหนที่ไปนั่งพิงชักโครกแอบหลับร่างร่วงอยู่ในห้องน้ำเอาเพื่อนกลับด้วย เรามาดูซิเพลงผับปิดเพลงผับปิดก็เหมือนกับเพลงที่ผมกำลังจะร้องปิดในวันนี้โอเคนะครับเพลงนี้ขึ้นมาแล้วเชื่อได้ว่าหลายคนร้องได้ ใครร้องได้ขอให้ร้องไปด้วยกันนะครับใครร้องไม่ได้ก็ขอให้ร้องไปด้วยกันแต่ผมมั่นใจทุกคนร้องได้ใจนักเลงอะ อินกับเพลงหน่อยเพลงนี้อินหน่อย เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงถึงปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา เพลงนี้การแสดงล้วนๆ เพลงนี้เป็นฟีลลิ่งกับเพลงนะคะไม่มีอะไร เพลงนี้คือถ้าหวานใจผมฟังอยู่ใจเย็นๆนะจ๊ะที่รักจ๋า ที่รักต้องใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะนี่คือการแสดงล้วนๆนะจ๊ะที่รักของผม ที่รักของผมเขารู้แหละว่าผมเป็นนักแสดงเบอร์ต้นๆในเรื่องของการออก acting และลีลา ผมเป็นคนที่ชอบใช้แววตากับรอยยิ้มเป็นลีลาเฉพาะตัว อันนี้ผมยังออกไม่สุดอันนี้ผมขายตัวเองนิดนึง ทุกท่านที่ติดตามอย่าออกไปนะครับอันนี้ผมยังแสดงออกมาไม่สุดนะผมยังมีเก็บไว้อีกเยอะ วันนี้ก็เป็นเพลงปิดนะครับเพลงนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันนี้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะขอให้ทุกวันเป็นวันที่สุขสดใสสดชื่นสำหรับทุกท่านในทุกเวลาทุกวินาทีนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ ในครั้งถัดไปก็วันพรุ่งนี้นั่นแหละทำพูดไป ทำเป็นเหมือนจะไปนานไม่นานไม่นานผมหยุดร้องเพลงไม่ได้หรอกผมชอบผมติดผมร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ถ้าผมไม่มาร้องเพลงตรงนี้ผมก็ต้องไปหลบร้องตามห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะสงสารมาก คือผมเป็นคนร้องเพลงแล้วมีความสุขนะครับ และผมหวังว่าความสุขของผมเนี่ยก็จะอยู่กับทุกท่านด้วยนะครับ ในเสียงเพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงสโลแกนครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลง แชร์ไปไหนท่านก็แชร์เถอะครับ ขอร้อง แชร์เพลงนะครับ แชร์ช่องแล้วก็ฝากให้เอ็นดูช่องผู้จัดตัวเล็กๆตรงนี้ ฝากชวนเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ See you for the next time นะครับ บ๊ายบาย มีความสุขทุกคนนะ บ๊ายบายครับ